อันนี้ก็เป็นเคสที่สามของวันนี้นะรับแจ้งจาก กู้ภัยบุรพาอาจารย์ดี้นะ เราก็ทีมงานบ้านเสือเลิฟสี่อยู่ตรงไหนครับ
สูงนะพี่
เดี๋ยวเราดูก่อน โอ้ บัลเลอร์เลยอะ สูงด้วย
หนึ่งนาทีสุดท้าย
ต้องใช้นะเขาอยู่ตรงนี้ เอาไงที่เหลือง กล้องซูมอยู่ งานสูงเนี่ยมึงอะ
สูงอย่างเงี้ย
ที่เอ้ย
นี่แหละเขาเรียกว่าชีวิตไม่ตกต่ำ <laughs> ว้าว
ดึง ขึ้นไปตรงนู้นด้วยกันอะแล้วจับดึงหัวแล้วลูดลงมาได้ปะ ไปปะเสียงดัง
หัวหน้าทีมนำทีมครับขึ้นไปแล้ว ดูลองลอง ลองลองลองนี่เป็นคนควบคุมครับปวนี่ขึ้น
เฮ้ยมันต้องมีเชือกตามหลักนะ
กระสอบไหม เอากระสอบไหม พี่แทน รับแบบรับแบบนั่นน่ะ รับแบบทุเรียนนะ โยนลงมารับแบบทุเรียนเลย
ไม่ที่จริงต้องมีเชือกก่อน เพื่อล็อกตัวเราไม่ให้โยกไง
ขึ้นไปช่วยช่วยได้แต่เราต้องมีเชือกที่จะ save ล็อกตัวเราก่อน มาเป็นนั่นหรอบ้าหรอพี่ จะได้ขึ้นท่อเลย
เอาเบลนะคาดกับตัวบนไม่ได้ป่ะ เอาเบลเจ้านะคาดกับขั้นตัวบนนะ
เดี๋ยว สวย เฮ้ยฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น เดี๋ยว ไปเองเหรอ
ไป ไปไงแย่แล้ว
งัดออกเลยได้ไหมไม่อะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หางพันมันเริ่มไม่ได้แล้วยากนะ ไอ้ไอ้ไอ้พงดึงหางกลับไป ไอ้พงดึงหางกลับไป อีกพงขึ้นไปฝั่งนู้นนะ สวย ดูนะเออ เดี๋ยว เอากระสอบมาใส่ข้างบน โอเคพอจับไปก่อนจับไปก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวผมผมผมขอกระสอบหน่อยผมจะเอาใส่ข้างบนเลย
หัวหมดไหม
ไม่ได้นะจะหลุดแล้วนะ
กระสอบมันยังไงวะ
สอบไม่หนา สอบมันใหญ่เลยไม่หนา
โอเคเรียบร้อย มาไม่มาข้างบนเลย ทำแล้วพี่สาวพามาทำอะไรก็ไม่รู้เลย
โอ้โห
เรียบร้อยนี่นะครับไม่ใช่ว่าจับงูเพียงเดียวนะครับระบบเชือกต้องมีนู่นนู่นความสูงขนาดนู่นนะ
จิ๊บครับระดับนี้จ่าตาวล่มสูงกว่านี้กระโดดมาแล้วครับ
ไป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 